บทสาธยาย เรื่อง โคทัตตสูตรหนึ่งเป้าหมาย หลายหนทาง ปัญญาจักษุแห่งจิตตคฤหบดี ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนะวรรค จิตตสังยุต ในย่อหน้าที่ 571 ถึง 576 เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา โคทัตตสูตร เป็นพระสูตรที่7แห่งจิตตสังยุต มาสาธยาย ให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่า โคทัตตะ ในชื่อพระสูตรนี้ คือชื่อของท่านพระเถระรูปหนึ่ง ผู้ได้ตั้งคำถามเชิงปรัชญาอันลึกซึ้ง และได้รับคำตอบอันน่าอัศจรรย์จากจิตตคฤหบดี พระสูตรนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความแตกฉานในธรรมะ ของจิตตคฤหบดีอีกครั้งหนึ่ง ที่สามารถจำแนก และเชื่อมโยงสภาวะแห่งความหลุดพ้นในระดับต่างๆได้อย่างงดงาม สมัยหนึ่ง ณ อัมพาตะกวัน ท่านพระโคทัตตะ ได้ตั้งคำถามแก่จิตตคฤหบดีว่า ดูก่อนคฤหบดี ธรรมเหล่านี้คือ อัปปมานาเจโตวิมุตติ อากินจัญญาเจโตวิมุตติ สุญญตาเจโตวิมุตติ และอนิมิตตาเจโตวิมุตติ ธรรมเหล่านี้มีความหมายและพยัญชนะ ที่แตกต่างกัน หรือมีความหมายเดียวกัน ต่างกันเพียงพยัญชนะ จิตตคฤหบดีได้ตอบว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ มีปริยายที่ทำให้ธรรมเหล่านี้มีความหมายแตกต่างกัน และก็มีปริยายที่ทำให้ธรรมเหล่านี้มีความหมายเป็นอันเดียวกัน จากนั้นท่านได้อธิบายถึงปริยายที่ทำให้ธรรมเหล่านี้มีความหมายแตกต่างกันว่า อัปปมานาเจโตวิมุตติ คือการเจริญพรหมวิหารสี่คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จนมีจิตแผ่ไปอย่างไม่มีประมาณ อากินจัญญาเจโตวิมุตติ คือการเข้าถึงอากินจัญญายตนะฌาน โดยการมนสิการว่า อะไรอะไรหน่อยหนึ่งก็ไม่มี สุญญตาเจโตวิมุตติ คือการเจริญวิปัสสนาจนพิจารณาเห็นว่า สิ่งนี้ว่างเปล่าจากตัวตนและของเนื่องในตน อนิมิตตาเจโตวิมุตติ คือการเข้าถึงอนิมิตตเจโตสมาธิ เพราะไม่ใส่ใจในนิมิตทั้งปวง แล้วท่านก็ได้อธิบายถึงปริยายที่ทำให้ธรรมเหล่านี้มีความหมายเป็นอันเดียวกันว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ราคะ โทสะ โมหะ คือสิ่งที่กระทำประมาณ คือสิ่งที่ทำให้บุคคลถูกวัดค่าได้ เจโตวิมุตติ อันไม่กำเริบคือ อรหัตตผลวิมุตติ ย่อมเป็นเลิศกว่าอัปปมานาเจโตวิมุตติทั้งหลาย และเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบนั้น ก็คือสภาวะที่ว่างเปล่าจากราคะ โทสะ โมหะ และราคะ โทสะ โมหะ คือกิเลสเครื่องกังวล เจโตวิมุตติอันไม่กำเริบย่อมเป็นเลิศกว่าอากินจัญญาเจโตวิมุตติทั้งหลาย และเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบนั้น ก็คือสภาวะที่ว่างเปล่าจากราคะ โทสะ โมหะ และราคะ โทสะ โมหะ คือกิเลสเครื่องกระทำนิมิต เจโตวิมุตติอันไม่กำเริบย่อมเป็นเลิศกว่าอนิมิตตาเจโตวิมุตติทั้งหลาย และเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบนั้น ก็คือสภาวะที่ว่างเปล่าจากราคะ โทสะ โมหะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ โดยปริยายนี้แล ธรรมเหล่านี้จึงมีอัตถะเป็นอันเดียวกัน ต่างกันเพียงพยัญชนะ ท่านพระโคทัตตะเมื่อได้ฟังแล้ว ก็ได้กล่าวชื่นชมในปัญญาจักษุของจิตตคฤหบดี หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. หนทางสี่สายสู่ความหลุดพ้น จิตตคฤหบดีได้แสดงให้เห็นว่า การจะเข้าถึงความหลุดพ้นนั้น มีหนทางปฏิบัติที่หลากหลาย ตามจริตอัธยาศัยที่แตกต่างกัน สายที่ 1 อัปปมานาเจโตวิมุตติ เป็นสายของผู้มีเมตตากรุณาเป็นอารมณ์ มุ่งทำลายพยาบาทและความเบียดเบียน สายที่ 2 อากินจัญญาเจโตวิมุตติ เป็นสายของผู้ชำนาญในอารูปฌาน มุ่งทำลายความยึดติดในรูปธรรม สายที่ 3 สุญญตาเจโตวิมุตติ เป็นสายของนักวิปัสสนาโดยตรง มุ่งทำลายความยึดมั่นในตัวตน ด้วยการพิจารณาความเป็นอนัตตา สายที่ 4 อนิมิตตาเจโตวิมุตติ เป็นสายของนักวิปัสสนาอีกเช่นกัน มุ่งทำลายความยึดมั่นในนิมิตเครื่องหมาย ด้วยการพิจารณาความเป็นอนิจจัง แม้หนทางเหล่านี้จะมีวิธีการเริ่มต้น และอารมณ์กรรมฐานที่แตกต่างกัน แต่ทั้งหมดก็ล้วนเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นเช่นเดียวกัน 2. ราคะ โทสะ โมหะ คือแกนกลางของปัญหา จิตตคฤหบดีได้แสดงให้เห็นถึงสัจธรรมอันเป็นหนึ่งเดียวว่า ไม่ว่ากิเลสจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันอย่างไร สุดท้ายแล้ว มันก็มีรากเหง้ามาจากที่เดียวกัน คือราคะ โทสะ และโมหะ ราคะ โทสะ โมหะ คือเครื่องกระทำประมาณ เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราถูกวัดค่าได้ ตราบใดที่ยังโกรธ ยังโลภ ยังหลง เราก็ยังเป็นเพียงปุถุชนที่มีขีดจำกัด ราคะ โทสะ โมหะ คือเครื่องกังวล เพราะมันเป็นสิ่งที่คอยทิ่มแทง และสร้างความกังวลใจให้เราอยู่เสมอ และราคะ โทสะ โมหะ คือเครื่องกระทำนิมิต เพราะมันเป็นสิ่งที่คอยสร้างภาพ สร้างเรื่องราวปรุงแต่ง ให้เราหลงยึดติดในเครื่องหมายต่างๆ 3. อกุปปาเจโตวิมุตติ คือเป้าหมายสูงสุดที่เป็นหนึ่งเดียว ในท้ายที่สุด จิตตคฤหบดี ได้แสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าท่านจะเดินทางมาด้วยหนทางสายใด ก็ตามจุดหมายปลายทางอันสูงสุดนั้นมีเพียงหนึ่งเดียว นั่นคือ อกุปปาเจโตวิมุตติ หรือความหลุดพ้นแห่งจิตอันไม่กำเริบ ซึ่งก็คืออรหัตตผลวิมุตติ และสภาวะแห่งอรหัตตผลวิมุตตินั้น ก็คือสภาวะที่ว่างเปล่าจากราคะ โทสะ และโมหะโดยสิ้นเชิง ดังนั้น อัปปมานาเจโตวิมุตติ อากินจัญญาเจโตวิมุตติ สุญญตาเจโตวิมุตติ และอนิมิตตาเจโตวิมุตติ ทั้งหมดนี้จึงมีอัตถะเป็นอันเดียวกัน ในแง่ที่ว่าต่างก็เป็นหนทางที่มุ่งไปสู่ ความหลุดพ้นอันไม่กำเริบ ซึ่งเป็นสภาวะที่ว่างเปล่าจากราคะ โทสะ และโมหะเหมือนกัน ต่างกันเพียงพยัญชนะ หรือชื่อเรียกของวิธีการปฏิบัติในเบื้องต้นเท่านั้น นี่คือปัญญาอันลึกซึ้งที่สามารถเชื่อมโยงธรรมะที่ดูแตกต่างกัน ให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวได้อย่างงดงาม ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร